อ่ะ มาดูวงจรขยายนะคะ วงจร ขยายกำลังนะคะ ความถี่วิทยุ คำว่าความถี่วิทยุนะคะคำว่าความถี่วิทยุนะคะก็คือ radio frequency นะคะก็คือ RF นะคะ แล้วนำมาขยายกำลังคำว่ากำลังก็คือ power แล้วก็ขยายก็คือ amplify F R L F I E R amplifier นะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าอยู่ในภาคสุดท้ายของเครื่องส่ง นะคะ ภาคสุดท้ายของเครื่องส่งนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะส่งออกไปที่อะไรลูก สายอากาศ นะคะ ก่อนที่จะส่งออกไปที่สายอากาศ นะคะ แล้วก็ จะอยู่ในรูปของคลาส C นะคะ เพราะ วงจรที่ทำให้เกิดกำลังสูงสุด แม้ว่าการขยายจะเกิดความเพี้ยนมากนะคะ อาศัยวงจรจูนนะคะช่วยนะคะ ช่วยในการชดเชยความเพี้ยนนะ ทีนี้ดูนะคะวงจรขยายกำลังอันนี้ใช้ตัวทรานซิสเตอร์นะคะในรูปที่ 5.3 ตัวนี้จะเป็นวงจรขยายกำลังความถี่วิทยุ50 วัตต์ นะคะ50 วัตต์นะคะ input ที่ป้อนเนี่ย input ป้อนเพียงแค่กี่วัตต์ input ป้อนเนี่ย input ป้อนมาเพียงแค่10 วัตต์นะคะ input ป้อนมาเนี่ยแค่10 วัตต์ W เท่านั้นนะคะ ใช้ทรานซิสเตอร์กี่ตัวตัวเดียวนะคะ แต่ที่แบบ มากมายเลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวอะไรลูก นะคะ ตัว C นะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ C ปรับค่าได้เนี่ยเยอะมากมายเลย แล้วก็ L นะคะ เนี่ยใช้ C กับ L เนี่ย มากเลยนะคะ นะคะ แล้วก็ต่อเข้า ทรานซิสเตอร์นะคะ ในตรงส่วนนี้ก็ไปเข้านะคะ เข้า L นะคะ เข้า L นะคะ ตรงนี้มี C ปรับค่าได้ นะคะ นะคะ C ปรับค่าได้นะคะกับ L เนี่ยเป็นหลักๆเลย นะคะ แต่อันนี้เป็น output นะคะ ข้างบนก็ยังจะต่อ L แล้วก็ C ลงกาว
จริงดีมาดิ ที่จะดอกไม้
แล้วก็มี C ลงกาว แล้วก็ L
ดีนะแต่ไม่เคยดื่มมาก่อนเลย
อันนี้เป็นบวก18โวลต์ นะตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นนะ 4 ต่อลงกาว นะ ทั้งหมดนี้ลงกาวหมดเลย นะคะ ทรานซิสเตอร์นะคะจะเป็น 2SC 2630 นะคะ เขาบอกว่าวงจรนี้ใช้ทรานซิสเตอร์ output ออกเท่าไหร่นะเมื่อกี้ครูบอกออก 50 วัตต์ใช่ไหม 50 วัตต์ W นะคะ นะ อันนี้เป็นวงจรขยายนะคะความถี่วิทยุ 50 วัตต์ นะคะ เขาบอกว่าใช้ทรานซิสเตอร์เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะขยายในอยู่ในรูปของคลาสอะไรลูก class C ที่ครูบอกไปนะคะแล้วก็วงจรขยายแบบนี้นะคะป้อน input ให้มีกำลังแรงมากพอแล้วก็จะทำให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานนะคะทางด้าน input นะคะก็จะจัดเป็นวงจร band pass filter นะคะทางด้าน input จะเป็นนะคะ ตรงส่วนของนะคะ band pass filter นะคะส่วนทางด้าน output นะคะจะจัดเป็นวงจร low pass filter นะคะตรงนี้ก็จะเป็น low pass filter นะคะ เขาบอกว่าวงจรขยายความถี่วิทยุแบบนี้นะคะเมื่อเปลี่ยนความถี่ใช้งานนะคะจะป้อนให้กับ input เนี่ยก็จะปรับ ตัวจูนก็คือ เป็นตัวเก็บประจุให้กับ resonance กับความถี่นั้นๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะใช้อะไรเป็นหลักเลยใช้ C กับใช้ L เป็นหลักนะคะ ต่อมา นอกเหนือจาก วงจรที่ใช้ทรานซิสเตอร์หนึ่งตัวแล้วนะคะ ก็ยังจะใช้ เป็นวงจรขยายกำลังขยาย power เหมือนกันนะคะ แต่เป็นแบบ push pull ใช้ D-MOS Transistor นะคะ ตัวนี้จะเป็นใช้ D-MOS Transistor นะคะ D-MOS Transistor นะคะ
นี่ทุกคนวันนี้เบียร์จะพามาซื้อขนมเลี้ยงแรก
ต่อมานะคะ จะเป็นแบบD-MOS Transistor วงจรเยอะมาก หนูดูในวงจรที่
เอามือถือเอามือถือมา
5.4 นะคะ ดูที่ 5.4 นะคะ ประกอบเนาะ เขาบอกว่าตัวไหนคือตัว D-MOS Transistor ตัว D-MOS Transistor อยู่ตรงไหน เห็นไหม เห็นไหมลูก มีไหม D-MOS Transistor เขาบอกว่า D-MOS Transistor เป็น BLF นะคะ278ค่ะ ลองดู วงจรขยายกำลังแบบ push pull นะคะ ใช้ D-MOS นะคะ transistor ครูใช้ TR ไปเลยนะ TR จุดก็คือ transistor นะคะ อันนี้เนี่ยสามารถขยายได้ถึง นะคะ ขยายนะคะ ได้ถึง300 วัตต์เลยทีเดียว นะคะ ถ้าดูจากรูปที่ 5.4 นะคะ สัญญาณที่ป้อนเข้าทาง Input เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ก็คือจะใช้ หม้อแปลง T1 หนูมองทางซ้ายมือลูก มองทางซ้ายมือเห็นไหม จากตัว Input เข้ามาเนี่ยนะคะ มันจะเข้ามาที่ หม้อแปลงนะ เนี่ยสัญลักษณ์ของหม้อแปลงจะเป็นแบบนี้ นะคะ อันนี้ลงกาว นะคะ เนี่ย อันนี้คือสัญลักษณ์ของหม้อแปลงนะคะ T1 นะคะ อันนี้เป็น input นะคะ จะมีหม้อแปลงตัว T1 นะคะ เพื่อให้ได้สัญญาณที่มีต่างเฟสกันอยู่ 180 องศานะคะ แล้วก็ เพื่อนะคะ เพื่อส่งนะคะไปขยายนะคะ เป็นวงจรขยายแบบ class B อันนี้จะเป็นแบบ class B นะคะ เป็นแบบ class B นะคะ ซึ่งวงจรขยายแบบ class B นะคะ จะขยายสัญญาณนะคะ ในช่วงบวกเท่านั้นนะคะ ขยายบวกนะคะ เท่านั้นนะคะ ทาง Input เนี่ยมันจะ balance ในการแยกนะคะ ในการแยกกำลังนะคะ ดังนั้นเนี่ยการขยายลูกคลื่นแรกเนี่ยมันจะผ่านตัว C1 นะคะ ผ่านตัวไอ้ไม่ใช่ผ่านตัว C3 นะคะ และตัว L1 L3 L5 L7 นะคะ1357จะอยู่ข้างบนหมดเลยเห็นไหมลูก หนูเห็นตัวสีเขียวๆไหม เห็นเขียวๆไหมข้างบนน่ะ1357เนี่ย พอเป็นหม้อแปลงตรงนี้ใช่ไหม แล้วตรงนี้จะเป็นตัว C4 ใช่ไหม แล้วเลยมาตรงส่วนเนี้ย แล้วมันจะเป็นสีเขียวๆตรงเนี้ยนะคะ มันจะเป็น L1 นะคะ L3 นะคะ แล้วก็ L5 นะคะ L7 L7 นะคะ L7 นะ มันจะเป็นแบบเนี้ยนะ เป็นสีเขียวๆนะคะ ถ้าในหนังสือเนี่ย มันจะเป็นสีเขียวๆนะคะ มันจะเป็นสีเขียวๆตรงส่วนนี้นะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นะ จะเป็นสีเขียวๆนะคะ ตัว L1357 เนี่ย จะเป็นเข้าไปที่ขา gate 1นะคะ จะเข้าไปที่ขา gate 1นะคะ ขาของD-MOS เนาะ D-MOS เนี่ย มันจะเป็นขาซอสแล้วก็ขา gate ขา drain มันจะเป็นขา drain 1 drain 2นะคะ มีขานะคะ ขา ก็คือ drain 1 D R A I N drain 1นะคะ แล้วก็ขานะคะ D R drain 2นะคะ แล้วก็ขานะคะ ขา gate นะคะ มี gate TE 1นะคะ แล้วก็ขา gate 1 gate 2นะคะ มี drain 1 drain 2แล้วก็ gate 1 gate 2นะคะ อันเนี้ย1357เนี่ยจะเข้าไปที่นะคะ เข้าไปที่ gate 1นะคะGATE นะคะ เข้าไปที่ gate 1นะคะ แล้วสัญญาณออก output นะคะ ขา drain 1นะคะ ออกมาที่ขา drain 1ออก output ที่ขา drain 1นะ output นะคะ output จะออกนะคะ output ออกที่ output สัญญาณออกทาง output ที่ขา drain 1อันนี้เป็น output นะ การขยายรูปคลื่นทั้งสองสัญญาณจะผ่าน C4 นะคะ มันจะมี C4 นะคะ C4 มันจะมีตัวนี้เนาะ ตรงส่วนนี้นะคะ จะเป็นตัวนี้เป็น C1 นะคะ ล็อกข้างบนผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีตัวนะคะC2 อยู่ตรงนี้นะคะ C2 ตัวนี้เป็น C4 ใช่ไหม ตัวนี้เป็น C4 แล้วอันนี้เป็น C อะไร C5 C5 นะคะ
ลูกเจ้าชายหนู
ครับลูกเจ้าชาย ตรงนี้นะคะ ก็จะมีนะคะ L นะคะ เป็นสีเขียวๆเหมือนกันนะคะ เป็นเขียวๆเหมือนกัน ตรงนี้จะมี L อ่ะ ตรงนี้จะเป็น L อะไร L 2 L 4แล้วก็ L 6 L 8 L 6 L 8นะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ จะมี C ปรับค่าได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น C ปรับค่าได้เหมือนกัน แล้วก็ตรง L5 ตรงนี้ก็จะเป็นตัว C นะคะอ่ะ เนี่ย ตรงส่วนนะคะ2 2 4 6 8นะคะ L 2468ตัวนี้จะเป็น gate อะไร จะเป็น gate 2ค่ะ gate 2และ output เนี่ย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันไปออกoutput output อันนี้ output ออกที่ขา drain DRAIN อันนี้ออก drain 1นะคะ ส่วนตรงนี้ output ออกที่ขา drain 2 DRAIN drain 2นะคะ ตามลำดับ นะคะ จากนั้นนะคะสองสัญญาณทั้งสองนะคะ มันจะมารวมกัน นะคะ เนี่ยเอาทั้งสองอันเนี่ยนะคะมารวมกัน นะคะมารวมกัน แล้วก็ ไปออก output balance นะคะ ไปออก output balance นะคะไปออก output balance นะคะ BALANCE นะคะไปออก output balance นะคะไปออก output balance นะคะจนเต็มรูปแบบนะคะอย่างที่ป้อนเข้ามาก่อนที่จะส่งออก output นะคะลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะสังเกตว่านะคะตัวก่อนที่จะออก output เนี่ยจะมี L อะไร L 21นะคะ L 22 L 23ตัวนี้นะคะก่อนที่จะออก output นะคะ นะ อ่ะ ตรงนี้ นะคะ ตรงนี้นะคะขา drain 2นี้ก็คือเป็น output เหมือนกัน นะคะ นะ อ่ะโอเคเนาะ ในส่วนของวงจรขยายกำลังแบบ push pull ที่ใช้D-MOS นะคะD-MOS Transistor นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะจบในส่วนของหน่วยที่ 5 นะคะ ก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 113 นะคะ หน้า 113 โอ้อยากให้เปิดเรียนเนาะจะได้ทดลองวงจร เนาะ เนี่ย ไม่ได้ทดลองเลยนั่นเดี๋ยวจะหา simulate นะคะแล้วก็หน้า 121 หน้า 121 จะเป็น choice นะคะ หน้า 122 จะมีอยู่ด้วยกัน 10 ข้อนะคะ แล้วในหน่วยที่ 6 นะคะ จะเป็นการส่งวิทยุกระจายเสียงแบบ AM นะคะ มันจะง่ายเพราะว่าเราเคยเรียนวิชาเครื่องรับมาแล้ว ถ้าใครทำได้ก็ทำก่อนไปเลยนะคะ ในหน่วยที่ 6 แล้วก็หน่วยที่ 7 นะคะ อันเนี้ยมันง่ายเพราะเราเรียนวิชาอะไรมาแล้วลูก วิชาเครื่องรับวิทยุมาแล้วนะคะ เราสามารถทำได้เลยนะคะ หน่วยที่ 6 กับหน่วยที่ 7 นะคะ ทำได้เลยไม่ต้องรอครูสอนนะคะ แล้ว หน่วยที่8เนี่ยนะคะ อันเนี้ยต้องสอนนะคะ ว่ามันจะมีเครื่องมือในการวัดนะคะวิทยุนะคะ วัดความถี่โน่นนี่นั่นนะคะ วัดแม่เหล็กอะไรพวกนี้นะ magnetic โอเค ใครมีอะไรสอบถามครูไหม อ่ะถ้าไม่มีนะคะ ก็จะพอเท่านี้
อาจารย์ส่งงานตอนนี้ได้ไหม
อาจารย์เช็คชื่อยังครับ
หลังค่ะหลัง ตอนนี้อัดวิดีโออยู่นะจ๊ะ โอเคนะ รีบออกเลยจ้า